เอาเตย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสาวเดือน
สบายดีจ้าพี่น้องป่านนี้จะได้เห็นหน้าเดียว
จุนี้จุน่ะ มื้อนี้พี่น้องสาวอึ่งมาหยัง
สาวอึ่งมาอั่นขอสาวอึ่งเพิ่นเนาะเพิ่นมาว่าเฮือนพี่น้องสาวเดือนนี่แหละ
อืม
เพิ่นป่วย เพิ่นเป็นมะเร็งหั้นนะ
อืม มันบ่สำบาย
เพิ่นก็บ่สำบายก็เลยอั่นหาสาวอึ่งให้เพิ่นน่ะมาเบิ่งหั้นแหละมาอัดคลิปลง
มาถ่ายมาเบิ่ง
แบบว่าอีตนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ป่วยกับพี่น้องก็ซอยอยู่แต่ก็ซอยก็ส่ำซอยได้หั้นนะ
ยัน อืม อืม อืม
เพิ่นก็แบบว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นแห้งแล้วหั้นนะ
อืม
แบบท้องท้องนี่แหละคือว่าแบบท้องรั่วบ่แม่นหยังนี่แหละนะ
บ่
แม่นเลย
อืม
เพิ่นก็อีตนเพิ่นก็เลยมาหาสาวอึ่งสาวอึ่งเพิ่นก็เลยมาให้มื้อนี้ก็
มาไกลเลยพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวถ้ำ
ไกลขนาดเลยเด้อพี่น้อง
ทางเมืองท่าแขกก็ได้พี่น้องเอ้ย
นี่นะ
สี่สิบลักนะ
แม่นเลยสี่สิบหลักประมาณแล้วไกลเติบ
อืม
สี่สิบกิโล
สาวอึ่งมากะ
สี่สิบกิโลพี่น้องสึกมานี่
เพิ่นก็อีตนเพิ่นก็เห็นใจเพิ่นก็ไกลเพิ่นก็มาเพิ่นก็สาวอึ่งก็ได้
อืม ได้บ่ได้กะบ่ฮู้แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตา
แม่นแหละ แล้วแต่เพิ่นใจดีเพิ่นใจบุญเพิ่นเมตตา
ถ้าสะอึ้งบ่มากะ คือว่าสะอึ้งปฏิเสธบ่อยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
แม่นเลย
ร่วมโลกกันนะพี่น้องบางเทื่อเพราะว่าเออ คนอื่นผัดสะอึ้งยังซอยได้เพราะว่าคนเฮาก็คือบ่ซอยบ่ได้
แม่น สาวเดือนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเด้อพี่น้อง
ก็เลยมา
<laughs> หาก็มาเข้าคลิปสาวอึ่งอีกบัดนี้
ก็เลยมา อืม ก็เลยมาแบบว่าซอยสู้กันแหละ
แม่น
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องแหละ
แม่นเลย
บ่แม่นว่า
ไปขึ้นเทิงเนาะ
อืมบ่แม่นว่าจะอธิบายไว้ว่า ผู้ใดมาหาก็ไป ผู้ใดมาหาก็ไปมีเอฟ
แม่น
ซี ว่าว่าให้เกรงใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่ เออเฮาก็บ่ได้บังคับเฮาก็เฮาก็หลีกบ่ได้ว่าซั่นซะเนาะว่าคนเฮามาหากันก็เฮาก็ปฏิเสธบ่ได้ก็สื่อสารออกไปก็เพิ่นสิซอยก็เพิ่นก็ซอยเพิ่นบ่ซอยก็สาวอึ้งก็ได้ทำหน้าที่ของเฮา
แม่นแหละ แม่น
ดีที่สุดแล้ว อันตัวหน้าที่อื่นก็คือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากซอยก็ซอย
โดยแม่นแหละ
เพิ่นบ่อยากซอยแล้วก็ย่าคือเฮานี่มาซอยซอยหมู่เต็มที่แล้วหั่นนะ
แม่น
เฮามาซอยสื่อสารออกไปแบบว่า คนอื่นก็คือว่าเคยได้ คนเฮาก็คือแบบ
แม่น เพราะว่า
สิได้บ่บ่ได้ก็ย่าเฮามาทำตามหน้าที่ของเฮาแล้ว
อันนี้เพิ่นก็แบบ บ่มีเงินมีคำแล้วหั้นนะแบบว่า
อืมเราบ่มีเงินมีคำนะ
อยากไปปัวก็เบิดเงินเบิดคำและอีกอย่างก็บ่มีครอบครัวก็ทุกข์ยากหั้นนะแบบนั้นนะ
อืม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 เข้าใจอยู่ตัวนี้ค่ะ
แบบนั้นนะเพิ่นก็
คนเฮามันปิ้นปัวกันมาหลายพาหลายปีแล้วมันเบิดนะ
แม่น เพิ่นก็ อยากไปปัวอยู่แต่ก็บ่มีเงินแล้วหั้นนะ
อืมอืม
หมดเงินหมดคำเลย
อืม
พาขึ้นเทิงเนาะ
อืมพี่น้อง พี่น้องผัวเนาะพี่น้องผัว
แม่นแหละพี่น้องทางผัวพี่น้องของทางเบ้าอินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้องของเบาอินสาวเดือน
น้องซีซีก็มาไปขึ้นเทิงบัดนี้ไป
ไปขึ้น
จูจีจู
ไป ย่างกลับย่างกลับขึ้นได้ได้ขึ้นขึ้น
ไป
ขึ้นเลยนายนี่กะ สิเป็นมือกล้องขึ้นน้ำหลัง
มือกล้องขึ้นมาน้ำหลังเด้อ
มานำกันเด้อพี่น้อง เอาภาพจริงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย คนป่วยเฮากับบ่ฮู้กะ จักผู้ใดแล้วพี่น้อง เห็นเคยสะอึ้งเคยซอยเหลือคน เก็บคนโซ่เพิ่นก็อย่าให้สะอึ้งซอยแน่นะพี่น้อง <laughs> เออ มีแต่คนเฮาเต็มเฮือนนี่ คนเฮามาหลายมาเผา
เพิ่นก็มาเยี่ยมมาคอยไทบ้านนี่
เออ สวย
ยับเข้ามาทางพี่
เอาเข้ามาออกมา
อันนี้ลูกสาวป่ะอันนี้
บ่เป็นหลาน สบายดี
เออ เออสบายดีพี่น้อง
ออก
นั่งลงไหนโก้อ่ะมือยืน
เอา
ออกใน
มันเข้ามือเข้าเป็นมือกอง
ยับลงไปบ่ได้บ่ บ่ได้
มา
ยับเข้ามาพี่ก็ได้นะ
ได้
เข้ามาในพี่แรกบ่เห็นบ่เห็นเจ้า
เออเพิ่นป้อนเข้ายับเข้าไปนู่นค่ะเจ้าเข้าไปใน บ่ได้ให้สาวอุเดือนนะพาเข้าไป
อย่าออกเนี่ย
เข้ามาใน
ออกมาแล้วนะบ่เป็นหยังดอกเขาลูก
อืม อืม
เพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง เป็นเท่าใดอาการ
อืม กินข้าวอันนี้ผัววะ
เอออืม
นั่นเลย
โอ้สบายดีพี่น้องเด้อ
อืม ดีดีมีแฮง
อืม
ดีมีแฮงสบายดีใครก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
กินข้าวนี่
ลบป้องกับเอ้ย
นี่ท้อง
เออเป็นอะไรท้อง
เป็นนี่เลย
อืม
ในนี้แหละพี่น้อง
สับปะ
แบบนี้เลย
อืมน้ำหนองไหลไปนี่ตลอดเลยปะ
แม่นเลย
เพิ่นก็ ดนแล้วล่ะวะ
โอ้แปดเดือนแล้ว
แปดเดือนแล้วพี่น้อง
แต่ปิดมานี่
ดนแล้วได้
แต่เดือนสอง
แปดเดือนมันเลยแปดปี
แปดเดือน
อ้าวแปดปีแปดเดือน
เป็นตั้งแต่เดือนสองมันสิฮอดขวบเดือนสองแล้วนี่นี่ก็เดือนสิบสอง
บ่เฉพาะมันแตก
เฉพาะมันแตกมาแต่ว่ามันเป็นแต่เก่าล่ะ ลูกจนใหญ่แล้ว จนสิบห้าปีแล้วลูก
อืมอนุญาตเด้อค่อยยืนเด้ออายเด้อ
เออบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เก่งใจเจ้าอยู่เฮาบัดเยอะอันนั้น
บ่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 เกรงใจตามสบายเลยแค่เจ้าเห็นเวียกเห็นงาน
คันนั่งผัดบ่อันนั้นพี่น้อง
เออ
หือ
ท้องมันก็ ลุกก็ลุกลุกบ่ได้บ่
โอ้ลูกไว้
บ่บ่ลุกก็ได้ลุกก็ได้บ่ลุกก็ได้บ่ลุกก็ได้
ว่าบ่ลุกก็ได้เรา ทรมานเรา
บ่ถามถามเพิ่นนะ
เมื่อยเมื่อยลูกไว้ครับ
อืมลุกก็ลุกบ่ได้ค่ะ
อื ม
ข้าวก็กินหน่อยเดียวนึง
อืมถาม
เป็นตาเวทนาเนาะพี่น้อง
แม่นเลย
เออ
แบบนี้ มันเป็นตั้งแต่ แต่ว่ามันเป็นเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ขายหยังก็หมดล่ะ
ขายหยังก็เบิดพี่น้องเอ้ย
เป็นสะสม
อยากไปปัวไปหยังก็เพิ่นก็บ่มีเงินมีค้ำแหละพี่น้อง
อืม อืม
เบิดเงินก็ได้
เบิดเบิดพื้นเฮาอยากซอยเฮาก็ได้
ปัวเลยอยู่เวียงเออไปปัวไป
อืมเนาะ เขาเอิ้นว่าเป็นโรคหยังนี่อ้าย
ว่าเป็นมะเร็ง
อืมมะเร็ง ใช่คือเป็นแนวนี้เนาะมะเร็งเนาะ
ว่า
อืม
ไปกวด
อืม
แพทย์หมอเว้าเป็นมะเร็ง
น้องคนบอกว่าเป็นบ่เอียน
บางคนเว้าว่าเป็นแปวเอียน
แต่เก่าแต่เก่าเราก็ตุ้ยแล้วเราก็เป็นแล้วเราก็จ่อยเดี๋ยวนี้นะคะจ่อยแห้งเลย
อืม
เก่าสิ ตุ้ยอยู่หากแต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันบ่แตก
อืมอืม
แม่นเลย
มันคอยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม เอาบ่ได้เอาไปปาดห้องหมอบ่ซะบ่ได้ไปห้องหมอบ่
ผ่าออกแล้ว
ไปแล้วว่าท่านปาดซะนะไปเถื่อไม่ตอนท้องไงนี่
ไปเทื่อสองแล้วเขาปาดบ่ได้ มีแต่
อืม
เขาบอกให้มาหายากินนะเขาเอาบ่ได้ว่าซั่นแพทย์หมอก็ได้
ยาพื้นเมืองซะเนาะ
อืม
อืม
กินยาแล้วมันก็ยังบ่ดีแบบเด้งขึ้นเด้งขึ้นแล้วมันแตก
ยาก็พี่น้องห้องเงินใส่
อืมเจ้าบ่ได้เจ็บบ่เอื้อย
เจ็บแล้วบ่ได้เจ็บนะมันมีแต่ว่าน้ำมันนี่ไหลออก
อืม
อืมน้ำหนองไหลออก
เงินบ่มีก็พี่น้องเลยเก็บเงินใส่
พี่น้องก็เก็บเงินใส่เท่าที่ช่วยได้หั้นแหละพี่น้องก็เนาะเพิ่นก็แบบนั้นแหละไผก็
อืม อืม
บ่
เด้สอง
อืมอืม
มี
สุดเลยเด้สุดที่สองยังบ่ทันได้กินน่ะ
ยาบ่
ยาเขาเจ้าซื้อให้
อืม
สุดหนึ่งสี่แสนสี่แสน
ยายาพี่สัง
ยา พูนมาแต่เวียงพู้นยาหากไม้
จำมิดละยาต้ม
อืม
ยาต้มกินนี่แหละ
น้องชายขายดินนั่นแหละ ได้ก็ยังให้เอื้อยดี
อืม อืมอืม
พอดี หมดสองสามล้านพุ่น
ขาย
ยานี่นะยามาแต่เวียง
แหละ
ยายาพื้นเมือง
ยาพื้นเมือง
อืมยาฮักไม้เด้อพี่น้องเด้อ แต่อีดูเจ้าเนาะเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วแต่เกิดนะ
แม่นเลย ข้อยก็บ่เคยเห็นคือกัน
เจ้ามันโลกอีหยังเนาะ
อันนี้แหละมัน หุบเขานี่แหละแต่เก่าแต่แหงใหญ่
โอ้
ปากบาดมานะ
อืม อืม
น้ำนี่ก็ไหลบ่แห้งแต่เก่าแต่แล้วบุดเดียวเครื่องถุงยางบุดเดียวเครื่องถุงยางใส่ถุงยาง
อืม โธ่
เออ
เฮาเห็นคือนี่มันไหลเฮายังตกใจ
อันนี้ถือว่าธรรมดาแล้วบ่แห้งปานใดซั่นนี่
อืมโอ้ย
มันสอดฮอดสายดื้อนี่
ก็เดียวว่าอัน
นี่ก็
อื
นั้นแหละเออ
ม
ไหลออกตลอดเนาะ
ไหลตลอด
บ่แม่น ขี้สะบืดบ่บ่แม่นขี้สะบือบ่บัด
มันว่าสิบือ
นี่
เทิงพุ่นเนาะ
นี่ก็ไหล
ฮู้ขี้จะบืออยู่เทิงบ่
เออดีๆมันนี่ก็ไหล
เออเฮาละว่าฮู้ขี้จะบือได้มันบ่แม่นเนาะ
บ่ นี่
แม่นอยู่กับตัวท้องเลยเนาะ
ตัวท้องน้อยเนาะคล้ายๆท้องน้อย
เออก็ชอบน้อย
อืม
อีดูตุ่นเพิ่นจ้ะพี่น้อง
โอ้ยเวทนาพี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้า
แม่น
มีแต่คำว่าเวทนา เวทนา ลาวแต่อีดู พี่น้องเอ้ยซอยสู้กันเด้อ
บ่คิดเลยเนาะพี่น้องบ่คิดเลยสิเป็น
ผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีที่มีเงินมีทรัพย์สินกะ มาสามารถช่วยเหลือเพิ่นได้เด้อถ้าบ่ติดต่อผ่านสาวอึ่งกะ ติดต่อทางหลานไผเพิ่นก็ได้ทางช่อง
ทาง บ่าวอีนสาวเดือนจ้า
ทางช่องบ่าวอีนสาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าสาวสาวสาวเดือนค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว
อืมก็สิให้ บ่าวอีนสาวเดือนก็สื่อสารออกไปนำแล้วก็ฝากติดตามช่องเพิ่นนำ ช่องว่าบ่าวอีนสาวเดือนเนาะ
แม่น
ค่ะติดตามเพิ่นได้แล้วก็ สิให้บ่าวอีนสาวเดือนเพิ่นถ่ายคลิปนำให้พี่ให้น้องเบิ่ง ติดตามอาการเพิ่นนำเลยพี่น้องเพราะว่าสาวอึ่งอยู่ไกล
แม่น
มานี่ก็ สี่สิบกิโลเนาะ
สี่ สี่สิบกิโลเลยพี่น้องสาวอึ่งเพิ่นมานี่
ลงอันนั้น
ไกลขนาดเลย ไปหาเพิ่นฮอดเฮือนเพิ่นได้หั่นกะ
อืมไปหา เพื่อว่าอยากให้มาซอยเพิ่นแน่ว่ะเขาอึ้งก็ว่าเออ
แม่น
เอามาว่ะได้บ่ได้กะน้ำจิตน้ำใจของเฮากะ
แม่น
มาถ่ายซะก่อนแล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิเมตตา
แม่น
ค่าหืดค่ายาเลยว่า อีหยังหลายๆอย่างหั้นแหละพี่น้องก็คือพี่น้องเห็นแหละ น้ำมันไหลอีหยังโละอีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องคนป่วย
ว่า
เงินคำก็เบิดหลายแล้วเอ้ยน้องก็เก็บเอื้อเก็บน้องใส่เนาะ
อย่าง ก็จนแบบว่าบ่มีแล้วนะเว้าแล้วก็แบบบ่
อืม
บ่มี
มี
เบิดไม้เบิด
แล้ว
จนได้แบบว่า
มือเลย
เบิดทางไปคะไดขึ้นเนาะคล้ายๆว่าแบบนั้น
ยังแต่เฮือนนี่แหละ
อืม
ยังฮอดแต่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย จนบ่มีละเบิดละ
ยังแต่มีเฮือนอยู่ ก็หั้นก็ทรัพย์สินเงินทองก็เบิด
แม่น
คำว่ามันบ่มีนี่มันก็ยากได้พี่น้องเอ้ยสิไปหาอยู่ไส ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อก็สงสารสะอึ้งก็สงสาร บ่เคยเห็นเคส <laughs> หนัก
แม่นเคสนี้ถือว่าหนักแฮงเลยแม่น
เคสนี้หนักหนักสุดเนาะ หนักสุดแล้วก็เคสที่สองก็ไอ้ดอนก็ว่าหนักสุดมาเห็นลาวนี่
แฮงหนักกว่าอีก
แฮ่งหนักกว่า แต่อีดูอหลีดะ อืมอย่าอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ลุกบ่ได้นะครับ
คนเฮามัน
ลุกเขาบ่ได้
ลุกก็ยังบ่ได้แหละข้าวก็ได้ป้อนเอาแม่นบ่
เป็น อืมต้มข้าว
ป้อนเขาเลย
ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำเลยพี่น้อง
กินซี้นกินปลากินบ่ได้บ่
กินได้แต่ข้าวเปียกบ่
ข้าวเปียกนี่
มีแต่ต้มต้ม
ต้ม
อืม
ข้าวหั่นแหละพี่น้องต้มละลาบ่ไว้ใส่หยังบ่
ข้าว ใส่เกลือ
ใส่แต่เกลือบ่
ไปกินซี้นกินปลาแล้วกินบ่ได้บ่
ปลาผมบ่บ่ยา
อืม
กินแต่นี่แหละกินเทื่อละน้อยบ่ได้กินหลาย
ซื้อข้าวเจ้าให้เรากินเนาะ
เออ
ข้าวเจ้าบ่คะ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเลย
ต้มข้าวเจ้า
เออต้มข้าวเจ้าใส่เกลือ
อืมอืม
เช้านี่ก็กินสี่ห้าบวงนั่นแหละเช้านี่
แล้วก็
อืม ลูกจักคนละลูกเจ้า
ผู้เดียว
ผู้หญิงผู้ชาย
ชายเฮียนฮอดม สี่แล้วได้ลูกผู้เดียวแล้วเบ้อ
อืมได้ลูกผู้
ลูก
หกล้ม
เดียว
ก็หาเรียนฮอดมสี่หนึ่งลูกก็ได้
แห้งไปผ่าตัด
อืมได้ลูกชายผู้เดียว
ผ่าตัดอยู่เวียงพุ่น แล้ว บ่มียา
เขาอยู่ในเฮือนนี่บ่
อยู่เฮือน มันไปโรงเรียนเมื่อกี้นะไปโรงเรียนอยู่มหาไชอยู่บ้านลับนาคำ
เออ
อยู่นะคำเด้โรงเรียนเพิ่น
อืมผู้ไปเฮียนอาคำผู้
เออ
ป้าไก่เติบได้
ไปผ่าตัดอยู่เวียงนี่ก็
อืมอืมอืม
ผ่ามดลูกออกแล้วก็เพิ่นเว้าว่าบ่มียาฆ่า ฆ่าเชื้อนะ
อืม
แล้วเพิ่นเฮ็ดบิลให้แล้วไปอุบล
อืม
แสนห้ามูลค่าเอามาใช้แสนห้าเงิน
แสนห้าเงินบาทบ่
เงิน แสนห้าเงินบาทพุ่นแหละ
บ่แสนห้าเงินบาทหลายแล้ว
ป้าแสนห้าเงินบาทเลยเด้อพี่น้อง
บ่มีแหละ
อืม
ป้า
อยู่แบบนี้แหละอยู่เฮิงเติบแล้วมันก็ มันสะสมในแล้วมันค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้
แม่
ไม่ไม่อีหยังมันรู้อีหยัง
เอาเว้าเชื้อมะเร็ง
เออแต่แต่มือผ่าแต่แต่นั้นพอ
อืม ไปไปผ่าอยู่เวียง
เออเขาเจ้าว่ามีเสือบ่
อืม
เออ
อืม
เขาเจ้าบอกเองเลยบ่
เขาเจ้าบอกเลยนะ
เขาฮู้แล้วแต่
ว่า
อืม
เราบ่มีเงินปัว
เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหนังสือให้อีกไปอุบลน่ะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าบ่มีเงินไปฆ่านะฆ่าแม่มันเขาบอก
โดยแม่นเลย
ด็อกเตอร์ใหญ่เพิ่นบอก
แม่นเลย
เพิ่นเฮ็ดหนังสือเรียบร้อยเลย
เอ้า อืมอืมอืมเฮาก็ซอย
ป้าเท่าไหร่ก่อน
แสนห้า
แสนห้า
แสนห้าเงินบาทพุ่นเลย
เฮาก็ซอย เฮาก็ซอยซ้ำที่เฮาซอยได้เด้อเอ้ยเด้ออายเด้อ
แบบว่า
เฮาก็สงสารเจ้าเด้อเฮาเห็นนี่เฮาก็สงสาร
เฮาก็แบบว่า
เฮาก็ซอยซ้ำ
คือใส่แล้วก็หาสาวอึ่งเพิ่นน่ะนะให้เพิ่นมา
อืม เฮาซอยซ้ำเฮาซอยได้เฮาก็ได้
ย้านว่าแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อืมการผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาเฮาสงสาร
เห็นใจหรือว่าเพิ่นเมตตา
แบบว่าร่วม มนุษย์ คนร่วมโลกนำกัน เฮาก็บ่สามารถที่ว่า ซอยได้เฮาก็ ส่ำเฮาซอยได้ส่ำนี้ หั้นแล้วแต่บุญตกรรมเฮาสิได้นำเพิ่นบ่หรือบ่ได้ก็ได้
นางคือบ่รถใหญ่ไปสนางไปส่งมัน
โอ้ยสาวอื่นอยากซอยได้มาเห็นมันอยากซอยนะ
ข้าวเราเมื่อแต่อุจักอยู่มาเวียกเอง
ก็เดียวว่าบ่ได้มา
ถ้ามาเห็นแบบนี้แล้วอยากซอย
หากะมาเลยแต่คือเฮาก็ได้
เฮาก็บ่เคยเห็นมันนี่จักเทื่อ
หานางมารับมื้อเช้านี่
ไผก็บ่เคยเห็นนะ
อืม
คนสองสามบ้านไผก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าเป็นแบบนี้ไผก็
อืมอืมอืม
งึด
อืมอืม
แต่ว่ามันอยู่นอกไส
อืม
เฮ็ดได้มาเนาะคือเป็นแบบนี้เนาะนั่นแหละเบิดว่า
น้ำอันนั้นน้ำหนองหั่นล่ะพี่น้องไหลออกเลยจักน้ำอีหยัง
แม่นนอนก็
เราบ่ได้นอนเงี่ยงนะนอนหงายซินะนอนเงี่ยงไหลออกเลยเลยเนาะ
มีแต่เงียงนั่นแหละ
มีแต่นอนเงี่ยงเลยบ่
เงียงเบื้องนี้เงียงเบื้องนั้นหงายบ่ได้เลย
ฮะ
เออ
นอนเงี่ยงนะยันว่านอนเงี่ยงนอนเงี่ยงนั่นแหละ
บ่
อืม
เฮิงๆแล้วพักผ่อนแบบนี้แหละแล้วเฮาเช็ดเอา
เนาะ
เฮาเช็ดให้
อืมบ่ได้ไปหาเงินหาทองแล้วเนาะจ้าเนาะอยู่
บ่ได้ไปทางไหนเลย
บ่มีเงิน
ขอกินแต่น้ำเอื้อยน้ำน้องแหละเนาะ
นาก็บ่ได้เฮ็ด
อื
ขอกินไอ้น้องให้หยังกินก็กินว่าซั่นแหละ
ม อืม
ลูกก็ไปโรงเรียน
อืม
แบบว่าพี่น้องก็อีตนสงสารน่ะก็แบ่งมาให้อันนี้แหละ
พี่น้อง
ในนั้นน
อืม
ได้หยังก็แบ่งให้
ะ
อืมอืม
กิน
เพิ่นก็แบ่งให้กินอยู่เท่าที่เพิ่นแบ่งได้หั้นนะ
อืมอืมอืม
ในนั้นแหละแบบคือเฮาแบบนี้แหละซอยเพิ่นได้ส่ำนี้เฮาก็ซอยเพิ่นหั้นนะ
อืม อืม
นั่นนี่
นาบ่ได้เฮ็ด ไอ้น้องได้กินได้กินได้กิน ซื้อบ่มีเงินซื้อมีเงินปัวเดียวก็ยังบ่มีเลย
แม่นเลย
เออ เอาไป อยู่ไปวันนี้แล้วยากินยากินไปวันนี้
อืม
มันจักดี
อันนี้บ่น้ำหางยา
บ่บ่ดีนี่
ยังพันได้ต้มบ่
เด้น้ำยามันก็ติ๊กนี่
เอออันนี้นี่
อืม
เออดูดซะเนาะ
อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ฝากช่องบ่าวอีนสาวเดือนนำแล้วก็บ่าวอีนสาวเดือนนำสิถ่ายนำพี่น้องแล้วก็
แม่นสบายด
สบายีดีเด้อพี่น้องเด้อ